นี่ผมจะบอกเลยว่ายุคนี้เป็นยุคขุดทอง คุณกับดาราหรือคนมีอำนาจยุคก่อนโอเคนะคนที่แบบว่าโอ้โหจับจองที่ดินไว้แล้วโอ้จับจอง เวลาของทีวีโทรทัศน์ไว้แล้ว หรือคนที่ไม่มีอะไรที่ดินเยอะๆ
อืม
ตอนนี้ประชาธิปไตยหมดครับประชาธิปไตยหมดใคร
อืมใช่ คือเราเท่ากันแล้ว
ใช่ แล้วคุณรู้ไหมไลฟ์แต่ละไลฟ์ของผมอะ โอ้โห inbox สั่งของเข้ามามหาศาล ปิดการขายในเพจตัวเอง ผมไม่เคยต้องง้อสปอนเซอร์ ไม่เคย มีแต่สปอนเซอร์มาง้อผม แล้วผมไม่เอา มีเป็นแบบนั้น โอเค ข้อ 3 นะตอนนี้ สกุลเงิน กลับมาทุกอย่างนะในบททั้งมวลเมื่อกี้บอกแล้วไงทุกอย่างเป็นประชาธิปไตยใช่ไหม เพราะอะไร เพราะว่า ขุมทรัพย์ที่แท้จริงตอนนี้ คือความสนใจจากคน เงินจริง ๆ คือทุกคนคนอาจจะเถียงว่าเออเป็นที่ดินเป็น network เป็นอะไรต่างๆ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลสรุปมาทั้งอย่างทุกอย่างนะ สิ่งที่เป็นขุมทรัพย์จริง ๆ ตอนนี้คือความสนใจจากคน real currency real currency ตอนนี้มันเหมือนกับคุณจับจองที่ดินอยู่ ตอนนี้ถึงโลกอินเทอร์เน็ตนะคุณสะสมไปเลยฐานแฟนของคุณ สะสมฐานแฟนของคุณ เพราะฉะนั้นข้อ 3 คือ อะไรนะ ขุมทรัพย์ที่แท้จริงคือความสนใจจากคน คุณต้องแย่งลูกตาเข้ามาให้ได้ แย่งลูกตาอย่างเดียวไม่พอ เขาจะต้องเป็นฐานแฟน ข้อนี้ที่ดาราทำไม่ยั่งยืน เพราะว่าฐานแฟนไม่ได้เป็นฐานแฟนตลอดเวลา แล้วฐานแฟนแถมไม่จ่ายตังค์อีก เข้าใจเปล่าพูดง่ายๆคือสมมุติว่าเป็นฐานแฟนดนตรีเว้ย ฐานแฟนดนตรี วงอะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะมีสักกี่วงที่แบบว่า คนซื้อซีดีของเขาอะ คนซื้อซีดีมันหมดยุคไปแล้วก็เอาเป็น iTunes หรือซื้อเป็นไฟล์เสียงเพลงของเขามีสักกี่คน แทบจะไม่มี ปรากฏว่า ดาราก็ต้องไปจัดคอนเสิร์ตใช่ป่ะคอนเสิร์ตนี่แม่งเหนื่อยสุด ผมบอกได้เลย ผมทำมาเยอะแล้วคอนเสิร์ตเนี่ย เหนื่อยสุด แล้วก็ต้องไปขอสปอนเซอร์อีกแม่งกลับมาเรื่องเดิม ขอสปอนเซอร์นี่ใครที่เคยทำคุณจะรู้ว่าแม่งโคตรเหนื่อย วันนั้นดูรายการคุณสุทธิชัยหยุ่นสัมภาษณ์คุณดู นะผมไปดูก็ไม่ได้ดูในทีวีนะดูอยู่ใน YouTube ดูฟรี ก็คุณสุทธิชัยหยุ่นสัมภาษณ์คุณดู แล้วคุณดูก็บอกเลยว่า โอ้โห สมัยนี้หาสปอนเซอร์ยากมากกับรายการของเขาแบบเด็กออกไปเด็กที่นั่น แล้วคนในวงการทีวีก็มาถามคุณดูบอกว่าจะทำยังไงดี คุณดูก็ตอบไปตรงๆเลยว่า น้องพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า พี่เองก็ยังงงกับตอนนี้อยู่เหมือนกันว่าจะทำไงต่อดี โอ้โห ตอนนี้มัน ถ้าพูดขึ้นชื่อคำว่าสปอนต้องไปหาสปอนเซอร์นี่คุณเหนื่อยแล้ว
ใช่
แต่มันต้องมีเทคนิคทำยังไงให้สปอนเซอร์วิ่งเข้าหาคุณ แล้ววิ่งเข้าหาแบบประเภทที่ว่าคุณก็ไม่ค่อยอยากได้แล้วด้วยนะ
อืมใช่
คือขี้เกียจคุยอะกูออกรายการคนเดียวเองคนเดียวกูได้รวยกว่าเยอะเลยกว่าจะไปหาสปอนเซอร์ต้อง เด้งไปเด้งมาให้ผู้ใหญ่ตัดสินให้โน่นนี่นี่โอ้โหไม่กูออกรายการกูไลฟ์ของกูเองเลยดีกว่านะง่ายกว่าเยอะเข้าใจไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งขอสปอนเซอร์นี่คุณกำลังลดตัวลงไป เวลาคุณไปขอเงินชาวบ้านนี่คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองเหรอคุณไปแบบว่าคุณต้องไปนั่งรอเขารอเซ็นรอผู้ใหญ่เซ็นแล้วผู้ใหญ่แม่งก่อนจะตัดสินใจก็ต้องขึ้นไปกระบวนการกี่กระบวนการให้เจ้านายเซ็นแล้วก็พิจารณาโน่นพิจารณานี่คุณก็ปวดหัวถึงเวลากูก็อาจจะกังวลลูกน้องไม่ต้องจ่ายเงินไม่ใช่วิธีนี้คือ ในโลกของเราเนี่ยโลกของที่กับผมกับลูกศิษย์ที่สอนขึ้นมาเนี่ย ธุรกิจ10ล้าน100ล้านก็มีนะครับหลายร้อยล้านก็มีกันลูกศิษย์บางคนแซงหน้าผมด้วยซ้ำนะบางไปทำธุรกิจเป็น แล้วก็คนวิ่งเข้าหาเขาก็เฉยๆเดี๋ยวนี้สปอนเซอร์วิ่งเข้าหาเขาก็ไม่เอาด้วยไม่ตอบไม่รับโทรศัพท์ไม่โทรกลับด้วย เอาสไตล์ผมอีกแล้วไม่ไปไหนด้วยนะสไตล์ผมก็คือแบบกูอยู่เนี่ยไม่ไปไหนเลยแล้วก็ไม่ออกจากบ้านนะครับยกเว้นไปต่างประเทศเที่ยวใช่ไหม มันมี key อยู่ไม่กี่ key ไม่มีกุญแจอยู่ไม่กี่กุญแจแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นดาราแล้วเขายังคิดในโลกแบบเก่าอย่างเงี้ย ยังต้องรอคนมาจ้างหรือรอวิ่งหาสปอนเซอร์นี่ไม่รอดแน่นอนแต่คุณจะต้องเป็นคนที่ควบคุมชะตาชีวิตตัวเองและเดี๋ยวจะให้ข้ออะไรไปหนึ่งข้ออะไรนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนข้อ4แนะนำเขาเลยข้อคือ key คือคำนี้ key คือคุณจะต้องกำหนดแบรนด์ตัวคุณเองกำหนดบทบาทของคุณเองอันนี้ทุกคนต้องทำไม่ว่าคุณจะเป็นดาราหรือจะเป็น คุณจะเป็นดาราหรือไม่ใช่ดาราหรือเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจหรือเป็นคนที่ เป็นคนที่ ถูกจ้างเป็นงานประจำฟรีแลนซ์อะไรก็ตาม คุณจะต้องมี แบรนด์พูดง่ายๆมีคำว่าแบรนด์แบรนด์คืออะไรแบรนด์คือชื่อเสียงพูดชื่อปุ๊บฉันรู้ว่าคนนี้เกี่ยวกับอะไร ฉันรู้ว่าคนนี้แม่งชื่อเสียงดีคนนี้ ฉัน อย่างผมแบรนด์ของผมผมวางตำแหน่งแบรนด์ของผมเองผมไม่เคยให้ใครมาพูดไม่มีเจ้าของค่ายที่ไหนมาบอกบัณฑิต ปีนี้วันนี้กูให้มึงเป็นเล่มคุณพ่อ นะ มีจริงๆมีนะ30 10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วเขามาจ้างพี่จะไปให้เป็นเล่นเป็นพ่อ เป็นเล่นแสดงหนัง เล่นเป็นตัวพ่อกูบอกไม่เอาไม่คุยละ <laughs> หน้าอย่างนี้เป็นตัวพ่อเป็นพระเอกเว้ยใช่เปล่าเป็นพระเอกเว้ยใน10 ปีที่แล้วนะ10 ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วด้วย
ปฏิเสธไม่คุยด้วยเลยนี่
ตอนนี้ถ้าเขามาจ้างเขาให้เป็นพระเอก
อะไรอมีคนบอกว่าหน้าเหมือนบี้ KPN
อ๋
อ่า
<laughs> หรือว่าบอกเหมือนบอกมาริโอก็มีนะ
อ
นี่
โอเค <laughs> อวยตัวเองสักหน่อยหนึ่งพูดง่ายๆคือคุณต้องกำหนดแบรนด์ของตัวเอง คุณต้องไม่ห้ามเล่นบทอะไรที่เขาไม่อยากให้คุณเล่น เข้าใจป่ะ คุณไม่ใช่รอให้ตลาดแม่งมา define คุณให้นิยามตัวคุณบอกว่ามึงเป็นอย่างนั้น เฮ้ยมึงตกแล้วห้าม สมมติว่าคุณเป็นรายการทีวี ถ้าคุณเป็นรายการทีวี คุณก็ต้องแข่งกับชาวบ้านเขาใช่ไหมล่ะ หรือว่าเป็น speaker คนหนึ่ง เป็นนักพูดคนหนึ่ง เป็นดาราคนหนึ่ง คุณจะกำหนดแบรนด์ตัวเองว่าเฮ้ยแบรนด์กูขึ้นตลอดเว้ย เศรษฐกิจแบบไหนกูไม่แคร์ หรือคุณจะรอให้คนแม่งกำหนดว่าไอ้นี่แม่งตกกระแสละไอ้นี่แม่งไม่ใช่ละ ไม่ใช่ คุณต้อง reinvent ตัวเองตลอด reinvent ตัวเองแบบ สามารถกำหนดแบรนด์ตัวเองได้ สามารถเปลี่ยนไปเป็นยุคใหม่ เนี่ยผมเปลี่ยนยุคมาตลอดคุณสังเกตว่า แต่ก่อนเป็น conductor ดูแก่ๆหน่อยใช่ไหมใส่ชุดดำๆใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมก็ rebrand ตัวเอง reinvent หรือประดิษฐ์ตัวเองขึ้นมาใหม่ แต่มันก็ยังเป็นตัวของผมอยู่นะ ผมไม่ได้แบบว่าเรียกว่าอะไรประดิษฐ์แบบในเนี้ย fake ใช่ไหมแต่ผมก็ยังเป็นตัวผม แต่มีอะไรที่ผมทำแล้วสนุกกว่า มีอะไรที่ผมทำแล้วแบบว่าชอบกว่า แล้วก็ มันสร้างผลกระทบต่อสังคม สร้างผลกระทบต่อสังคมที่ดีกว่าการเป็น conductor มากกว่าการเป็น conductor ผมก็สนุกกับชีวิตตอนนี้ผมก็ทำตอนนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งที่คุณต้องเข้าใจคือการแบรนด์ตัวเองใหม่ การบอกไปกับตลาดว่า นี่แหละ ฉันคือคนนี้แล้วก็ตอกย้ำทุกวัน ฉันคืออาจารย์ของอาจารย์นี่คือแบรนด์ผม แบรนด์ผมอาจารย์ของอาจารย์คือไม่ใช่ฟลุกนะเว้ยผมกำหนดเอง ไม่ใช่ฟลุก ผมไม่ได้แบบว่า ไปรอให้คนอื่นพูดคำนี้ไม่ใช่ กูพูดก่อนพวกมึงตาม เข้าใจป่ะแล้วผมก็ตอกย้ำด้วยหลักฐานตลอดเวลา ตอกย้ำด้วยหลักฐานลูกศิษย์ผมรวยกันไปตั้งหลายคนแล้ว แค่มาเรียนบางคนแค่มาเรียนอาทิตย์เดียวรวยแล้ว เดี๋ยวก่อนที่จะถึงนั้นสุดท้ายเราควรจะบอกเขาก่อนว่าก่อนข้อสุดท้ายเนี่ย ข้อเด็ดเลยนะ
เออ
เนี่ยไม่จะเนี่ย
เหลือที่สองไม่บอก
คุณไปต้องไปเรียนคอร์สนี้ จะไปเฉลยในนี้ คือคนไทยเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยนะ นี่เป็นเหตุผลที่เขาอยู่ไม่อยู่ยงคงกระพัน คุณสังเกตเทรนด์ของกระแสของผมขึ้นตลอดนะจะจำไว้ ตั้งแต่ผมมาเปิดตัวในประเทศไทยประมาณกี่ปี10 ตั้งแต่อายุ 31ตอนนี้ 48 ใช่ไหมก็ 17 ปีที่แล้ว 17 ปีที่แล้วคนผมขึ้นตลอดอะรวยขึ้นตลอด ดังขึ้นตลอด เพราะอะไร branding for billions billion นี่พันล้านบาทนะเว้ยไม่ใช่พันล้าน billion แปลว่าพันล้านนี่พันล้านบาทเอาเบาๆเบาๆหมื่นล้านเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวหมื่นล้านมาออกอีกคอร์สหนึ่งแต่ branding for billions เรื่องนี้คุณต้องเข้าใจ แล้วผมเฉลยไว้ในนี้ ทำคลิปเฉลยให้กับพวกคุณ ว่าสอเสือสองตัวที่ต้องอยู่ถ้ำเดียวกันในเพจคุณมันคืออะไร ไอคนที่แม่งทำอยู่ในตลาดมันไม่เข้าใจ secret นี้กูต่อให้มึงมีคนตามเป็นล้าน
ใช่
YouTube คนตามเป็นล้าน ผมไม่แคร์ผมมีคนตาม YouTube ในแสนเดียว ต่อให้คุณมี5 ล้าน ผมก็ไม่แคร์
อืมใช่
เพราะอะไร เพราะว่า ผมเข้าใจว่าเสือสองตัวนี้แม่งต้องอยู่ถ้ำเดียวกัน เสืออันหนึงคุณรู้ละสื่อ เสือตัวที่สองไม่บอก เพราะว่ากลายเป็นว่าผมสร้างคู่แข่งมาเพียบ ใช่ไหมเสือสองตัวเนี่ยคือคนในตลาดทำพลาดหมดเลย เพราะว่าเขามีแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เคยสองตัวอยู่ในอันเดียวกัน
ใช่ใช่
ข้อนี้ผม perfect คุณรู้ไหมว่าไอ้สูตรของความรวยแบบขี้เกียจขี้เกียจเนี่ย ไม่มีใครทำได้ perfect เท่าบัณฑิตละ ในโลกนี้ไม่มีใครทำได้ perfect เท่าผม กูแบบปรับสูตรจนแบบ perfect เลย คือทำยังไงที่กูจะต้องขี้เกียจทำงานน้อยที่สุด แล้วก็อยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็คนเขาวิ่งเข้าหา สูตรนี้ผม perfect มันซะจนเป๊ะอะ สอนทุกอย่างไว้ใน SMC หมดเลย Superstar Millionaire Coach หมดเลย <laughs> คุณถ้าสนใจคอร์ส ใครอยากได้แบบคอร์ส Advanced ที่สุดของผม โอเคป่ะ คอร์สก้าวหน้า คอร์สก้าวหน้าที่สุดของผมไปเรียน SMC
เฉพาะอันเนี้ยค่ะ ครูก็สร้างตัวแล้วก็ สร้างเงินขึ้นมาได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันใช้ได้ผลขนาดนั้นน่ะมันไม่ใช่ beginner แน่นอน มันเป็นหนึ่งคลาสที่เป็นหนึ่งบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแบรนด์
อืม อืม
สร้างแบรนด์ยังไงล่ะ ให้เราไม่ต้องตื้อไม่ต้องง้อทุกวันนี้ไม่เคยต้องไปวิ่งขายสินค้าให้ใคร มีแต่ต่อคิวนะคะนี่ค่ะ
อืม
อันนี้คือมาจาก Billionaire มาจาก Branding Billionaire มาจาก Branding Billion คลาสนี้
อืม
นะคะ ฉะนั้นมันใช้ได้ผลค่ะ มันคือ Advanced ของ Branding
ใครลงคอร์สนี้วันนี้ วันนี้โบนัสให้ แถม personal brand แถม
นะคะ ว้าว
personal brand ที่ดีมากเลย คนที่อยู่ในวงการบันเทิงต้องเรียนทุกคน
คุณตัดสินใจลงเรียนไปเลยค่ะมันเกินคุ้ม
อืม
อย่าไปเสียดาย
ใช่
เพราะว่าความรู้ในนี้คุณเอาไปต่อยอดได้เยอะแยะเลย
อืม
โดยเฉพาะวันนี้ครูอยากสื่อสารถึงตรงๆกับเพื่อนๆในวงการบันเทิงเลยนะ คุณลงเรียนตรงนี้คุณมีเขาเรียกว่าคุณมีข้อได้เปรียบเยอะมากเลย
อืม
ทั้งฐานแฟน ทั้งความกล้าที่จะออกหน้ากล้องความมีเสน่ห์ของคุณเองอ่ะ
อืม
คุณแค่พลิกแล้วก็ใช้หลักการนะคะ ใช้หลักการจากที่เรียนไปอะค่ะ ไปต่อยอดของคุณเอง
อืม
มันเกินกว่าคุ้มไปไกลมากๆเลย แล้วต้องรีบทำนะ ก่อนที่คนอื่นเขาจะ
ใช่
วิ่งเข้ามาตรงนี้ คุณไม่ได้มีแค่เพื่อนๆในวงการเดียวนะที่จะวิ่งเข้ามา
อืม
คราวนี้คุณมีคนอื่นที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการ เขาพร้อมที่จะดังอ่ะ
ใช่
เขาพร้อมที่จะดังมาแข่งกับคุณเลยอ่ะ
นี่แล้วคนร้องไปไม่ถูกเลยนะส่วนใหญ่คือแบบว่า คือตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นประชาธิปไตยหมด คือคนงงว่า เฮ้ย ไม่ใช่กูแข่งกับเพื่อนดาราด้วยกันแล้วนะ
ใช่
กูแข่งกับคนปุถุชนธรรมดาด้วย
อยู่ๆแข่งกับเจ๊น้ำเงี้ยอะอยู่ๆวันดีคืนดีมีเน็ตไอดอลคือเจ๊น้ำ
เออ ใช่
ขึ้นมาแย่งเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า
แล้วขึ้นมาทุกวันครับพวกนี้ขึ้นมาทุกวันแล้วเขา fresh ใหม่หน้าใหม่ไว้ยมัน
ใช่น่าสนใจ
แล้วนี่คือเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่มันเป็นตลาดมันจะเป็นแบบนี้คือ คนแม่งกรูไปหาคนหน้าใหม่
อืม ใช่
เข้าใจป่ะคนเขาไม่ชอบอะไรของเก่าๆของเก่าๆมันจะดูช้ำมันจะน่าเบื่อใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
นี่เป็นเหตุผลที่คุณต้อง reinvent แบบที่ผมสอนคุณดูผมเด็ใช่ไหมผมเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยฉันอยู่มา17ปีกูก็ยังไม่เห็นหน้าเก่าเลย
อืม อืม ใช่
หน้าเก่าถอดไปแล้วหน้าเก่าอ้วนๆอ่ะออกไปแล้วแล้วตอนนี้เป็นหน้าใหม่หล่อๆนะใช่ไหม
อืม เออ
คุณเปลี่ยนตัวเองได้ตลอดเวลาคุณสามารถ เป็นอะไรอะอยู่ยงคงกระพันได้ผมมั่นใจเลย
อืม อืมฉะนั้นทุกอย่างนะคะมันคือ
นะครับ
key มันคือ key เลยมันคือ key ของการที่จะอยู่ยงคงกระพันแบบนี้ในคลาสนี้เลยเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าแถมใน personal brand ให้ ด้วยโหโคตรดีเลยอันเนี้ย
Personal brand คอร์สนี้ personal brand แค่นี้ก็คุ้มละ
คือพอเข้ากันเข้ามาอยู่2อันพร้อมๆกันนะคะคุณไม่ต้องกลัวใครละแล้วคุณเลิกความกังวลที่ว่าเดือนหน้าจะมีใครจ้างเราหรือละครเรื่องหน้า
อืม เออ จะฮิตหรือเปล่า
เราจะได้เล่นไหมไม่ต้องฮิตไหมอะค่ะจะได้เล่นไหมอะเอาแค่นี้ก่อนนะคะจะได้เล่นไหม
เอออืมอืม อืม
แล้วสปอนเซอร์จะลงไหมคุณแข่งกับสปอนเซอร์ทุกวัน
อืม
ถามตัวเองดีกว่าไม่เริ่มวันนี้คุณจะเริ่มเมื่อไหร่
อืม